สวัสดีครับ ผมนายพนุเดช ทรัพย์พงงามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิโรบนเบิกบานค่ะ
ครับวันนี้พวกเราก็เป็นตัวแทนนะครับของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ในสาขาวิชาการบริหารการศึกษานะครับของราชภัฏเชียงราย ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรครับคุณสตางค์
เราจะมานำเสนอผลการฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางการบริหารการศึกษาในสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ค่ะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1นั้นนะครับ ด้วยที่การที่เราไป ศึกษามาแล้วเนี่ยเขาจะใช้นวัตกรรมนะครับ ซึ่งนวัตกรรมนี้เกิดจากการที่เขาไปศึกษาวิเคราะห์ค้นคว้าผ่านกระบวนการต่างๆ มาแล้วจนได้นวัตกรรมนี้ออกมานะครับ ซึ่งชื่อของนวัตกรรมนี้ก็คือ อะไรครับ
สพปชร1ค่ะ
สพปชร1นะครับ ซึ่ง เขาจะนำนวัตกรรมนี้ปรับใช้ไปสู่การเป็นองค์กรคุณภาพนะครับ ซึ่งได้แก่การสร้างเครือข่ายนะครับ การพัฒนานวัตกรรม การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ความชื่นชม ความสำเร็จร่วมกันและสุดท้ายนะครับ คือรวมกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อมุ่งไปสู่องค์กรคุณภาพ คุณภาพที่เขาพูดถึงนี้มีอยู่ 4 ประการครับ ประการที่ 1 คือคุณภาพด้านผู้เรียนนะครับ การที่ 2 คือคุณภาพด้านคุณครู 3 คือคุณภาพด้านสถานศึกษานะครับ และสุดท้ายคือคุณภาพของสำนักงานครับ ตามประกาศกระทรวงครับว่าด้วยเรื่องของการแบ่งส่วนราชการ ซึ่ง ทางเขตสปปชร1เนี่ยเขาได้แบ่งออกเป็น 9 กลุ่มงานนะครับกับ 1 หน่วยงาน ซึ่งกลุ่มแรกครับครูสตางค์ครับ
ค่ะ กลุ่มที่1นะคะก็คือกลุ่มอำนวยการนะคะ โดยมีท่านสมนึก วิษณุวงศรีนะคะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการค่ะ
ครับ ซึ่งในกลุ่มงานอำนวยการนี้เขาใช้โมเดลเช่นกันครับ แต่จะเป็นโมเดลในเรื่องของ Stop 4D Stop 4D เนี่ยจะประกอบไปด้วย S ครับ คือ
Service Mind ค่ะ
ครับผมเป็นการมีจิตให้บริการนะครับ คือเน้นด้านการบริการ ต่อมาคือ T ครับ
Transparent ค่ะ
ครับ คือการตรวจสอบครับ โดยปราศจากข้อข้องใจหรือสงสัยนะครับ ต่อไปครับ O ครับ
Organization ค่ะ
อันนี้รู้กันอยู่แล้วครับ การจัดการองค์กรให้เป็นระบบครับ และ P ครับผม
Planning ค่ะ
ครับ การกำหนดขอบเขตหรือการวางแผนในองค์กรนั่นเอง ซึ่งจุดหลักหรือเป็นจุดเด่นของกลุ่มอำนวยการเนี่ย คือเขาบอกว่าเขามีบริการ one stop service คือทุกอย่างจบอยู่ที่เดียวครับ อย่างมีประสิทธิภาพ อำนวยความสะดวกได้อย่างมีมาตรฐานนะครับ นี่คือจุดเด่นที่เราไปวิเคราะห์ในกลุ่มงานนี้มานะครับ จุดที่ควรพัฒนาเป็นยังไงครับ
ค่ะ ในส่วนของจุดที่ควรพัฒนานะคะ เราเห็นว่า One Stop Service เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะขยายการบริการ One Stop Service เนี่ยให้มีสาขาย่อยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อ๋อขาดสาขาใช่ไหมครับขาดสาขาย่อยเนาะ สำหรับกลุ่มต่อไปครับกลุ่มที่2ครับเรื่องของนโยบายและแผนงานครับผู้อำนวยการกลุ่มคือใครครับ
ค่ะ ท่านสมจิตสมองนะคะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกลุ่มแผนและนโยบายค่ะ
ครับผมสำหรับจุดเด่นที่เราไปวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยกลุ่มแผนงานและนโยบายนี้นะครับเขาจะใช้นวัตกรรมเรื่องของ Smart Model ซึ่งยึดหลักการทำงานอยู่3ประการครับคือ 1 ความโปร่งใสนะครับ2ความถูกต้องและ3ความเป็นธรรมครับ สำหรับจุดที่ควรพัฒนาครับผม
ค่ะสำหรับจุดที่ควรพัฒนานะคะในด้านของกลุ่มนโยบายและแผนเนี่ย ในเรื่องของระบบการบริหารงานเนี่ย ค่อนข้างรักษามาตรฐานได้ดีนะคะแต่ว่าจะมีปัญหาในส่วนของการนำแผนแล้วก็นโยบายไป ใช้ลงสู่สถานศึกษานะคะเพราะว่า คือใน บางสถานศึกษาเนี่ย บุคลากรก็ยังมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของแผนงานแผนการปฏิบัติการเนี่ยที่ยังไม่ครอบคลุมนะคะดังนั้นเลยจะต้องมีการส่งเสริมครูที่ทำหน้าที่ในเรื่องของ นโยบายและแผนในสถานศึกษาเนี่ยให้มีความรู้มากขึ้นค่ะ
ครับก็คือการส่งเสริมความรู้ใช่ไหมครับของคุณครู
ค่ะ
สำหรับกลุ่มต่อไปกลุ่มที่3นะครับจะเป็นกลุ่มการกลุ่มที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งทางสพปชร1ได้เพิ่งได้ กำหนดกลุ่มนี้มาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับนั่นคือกลุ่มการส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT นะครับผอ.กลุ่มคือใครครับ
นาย
ณัฐรสนะครับแก้วดุลดุนะครับซึ่งจุดเด่นเนี่ยเขาใช้นวัตกรรมเช่นเดียวกันครับแต่เป็นนวัตกรรมที่ชื่อว่า Flow Model นะครับหมายถึงการลื่นไหลอย่างเป็นธรรมชาติ ลื่นไหลยังไงครับ
ค่ะ F นะคะก็มาจากคำว่า format นะคะก็คือการทำงานอย่างมีรูปแบบและมีความเป็นมาตรฐานค่ะส่วน L นะคะ level ก็คือการทำงานให้เป็นไปตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาค่ะ O orientation นะคะก็คือการทำงานด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะส่วนตัวสุดท้ายนะคะ W มาจากคำว่า warm นะคะก็คือการสร้างความอบอุ่นความเป็นมิตรต่อเพื่อนร่วมงานนั่นเองค่ะ
นี่คือจุดเด่นของกลุ่มงาน ICT นะครับสำหรับจุดที่เรามองว่าควรจะพัฒนานะครับด้วยความที่มันเป็น ICT เนี่ย เราจึงขมวดความคิดกันว่า ในการใช้อินเทอร์เน็ตหรือใช้เครื่องมือสารสนเทศต่างๆของนักเรียนเนี่ยยังขาด เขาเรียกว่าการคัดกรองนะครับขาดการคัดกรองเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยควรจะเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับป้องกันสิทธิเด็กการใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารอย่างเป็นรูปธรรมนะครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพให้นักเรียนใช้อย่างเหมาะสมนะครับ สำหรับกลุ่มต่อไปครับกลุ่มที่ 4 ครับ
ค่ะ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์นะคะ โดย นางสาวเพ็ญศรี คำโปกนะคะทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานนี้ค่ะ
ครับสำหรับจุดเด่นของกลุ่มงานนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของ การนำระบบนะครับ การนำระบบเงินพวกนี้แหละนะครับ เข้าสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่าระบบ GFMIS นะครับ เพื่อให้มีความสะดวกและรวดเร็ว จบในเว็บไซต์เลยนะครับ ซึ่งโมเดลที่เขาได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็คือ Speed Model นะครับ เพื่อความรวดเร็วโดยโมเดลตัวนี้เขาจะอิงหลักธรรมาภิบาลอยู่ 6 หลักนะครับ หลักแรกคือหลักคุณธรรม หลักที่ 2 คือหลักความโปร่งใส 3 คือหลักความ การมีส่วนร่วมนะครับ 4 คือหลักความรับผิดชอบ 5 หลักความคุ้มค่า และสุดท้ายคือหลักนิติธรรมนะครับ ซึ่ง Speed Model นี้ประกอบด้วยอะไรครับครูสตางค์ครับ
ค่ะสำหรับ Speed Model นะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฟัง จากท่านผู้อำนวยการกลุ่มพูดนะคะก็จะทราบว่าโมเดลนี้เนี่ยได้คิดค้นโดย ผู้อำนวยการเขตพื้นที่เลยนะคะซึ่ง Speed Model เนี่ย S ก็ย่อมาจากคำว่า Share Vision นะคะก็คือการแบ่งปันวิสัยทัศน์ร่วมกันค่ะ P ก็คือ Participation นะคะก็คือการสร้างความร่วมมือนะคะแล้วก็ E นะคะ Exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ อีกตัวนะคะก็คือ
Evaluation
Evaluation นะคะก็คือการประเมินผลและสุดท้าย D นะคะ Development ก็คือการพัฒนาต่อยอดค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือโมเดล Speed ซึ่ง กล่าวก็คือว่าการทำงานเนี่ยจะรวดเร็วขึ้นโดยใช้โมเดลนี้นะครับซึ่งสำหรับการที่เราวิเคราะห์ในเรื่องของจุดที่ควรพัฒนานะครับ
ค่ะ
อันจริงๆเนื่องจาก เราฟังวันนั้นนี่คือเยอะมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลนี่คือเยอะมากนะครับฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ภาระงานมันซับซ้อนเนี่ยมันจะเขาเรียกว่า ภาระงานนี้ควรจะนะครับควรจะจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มากกว่านี้นะครับ แล้วก็สร้างความเข้าใจให้แก่บุคลากรในสถานศึกษาเองนะครับ หรือในเขตเองว่า ในการเงินและสินทรัพย์เนี่ยมันควรจะทำอย่างไรเป็นระบบอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เราวิเคราะห์มานะครับ ครับสำหรับกลุ่มงานถัดไปนะครับ หรือกลุ่มงานบริหารงานบุคคลนะครับนำโดยท่านผอ.กิจชนัทเทพนินนะครับ ซึ่งจุดเด่นของงานบริหารงานบุคคลนี้นะครับ
ค่ะในงานบริหารงานบุคคลเนี่ยนะคะก็มีโมเดลนะคะที่ทำให้การ บริหารในกลุ่มงานเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เกิดความคล่องตัวนะคะก็คือมีนวัตกรรมนะคะที่ชื่อว่า Human Logo Model นะคะมาช่วยในการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ สำหรับ Human Legal Model นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย H นะคะ Honesty นะคะ ก็คือโปร่งใสตรวจสอบได้ U Unity ความมีเอกภาพนะคะ M Management นะคะ
Management
ก็คือการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะคะ A Attitude ก็คือความประทับใจในการทำงานนั่นเองนะคะ แล้วก็ N Network นะคะระบบเครือข่ายเชื่อมโยงนะคะ L Law ก็คือการปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายนั่นเองค่ะ แล้วก็ E นะคะ N
Enhancement นะครับ
Enhancement นะคะ ก็คือการเพิ่มพูนประสิทธิภาพนะคะ G Goal นะคะ ก็คือมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ A Ability นะคะ ก็คือศักยภาพเนี่ยต้องเป็นที่ประจักษ์ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ L ก็คือ learning to be นะคะ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ
ครับและนี่คือจุดเด่นของกลุ่มงานบริหารงานบุคคลนะครับสำหรับจุดที่เราคิดว่าการบริหารงานบุคคลควรจะปรับขึ้นเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เราคิดว่าควรจะมีจุดที่ให้ รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะปัญหาหรือความต้องการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของบุคลากรครูนะครับ ในสังกัดก็ตามหรือในเขตพื้นที่ก็ตามนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลที่สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ไปแก้ไขพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกกว่านี้นะครับสำหรับกลุ่มงานถัดไปนะครับ กลุ่มงานที่ 6 นะครับ คือกลุ่มงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสำหรับกลุ่มงานนี้ก็จะแยกมาจากกลุ่มงานบุคคลนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะอธิบายถึงจุดเด่นที่ชัดเจนว่าทำไมเขาถึงแยกออกมานะครับ กลุ่มงานนี้นะครับนำโดยท่านผอ.พวงประกาสุขขำศรีนะครับ ซึ่งจุดเด่นนะครับคุณสตางค์ครับ
ค่ะ จุดเด่นนะคะก็มีการใช้นวัตกรรมนะคะที่ชื่อว่า Learning and Development 70 20 10 Model ค่ะ ตัวแรกนะคะ Learn by Experience 70% นะคะ การเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติ ได้รับประสบการณ์การทำงานจริงนะคะ อันที่ 2 ก็คือ Learn by Order นะคะ 20%นะคะ ก็คือการ ได้รับข้อมูลย้อนกลับหรือว่า feedback นะคะจากผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานหรือว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะ ส่วนอันที่ 3 นะคะสุดท้ายนะคะ 10% สุดท้ายก็คือ Learn by courses นะคะ ก็คือการฝึกอบรมในห้องเรียนแล้วก็การสัมมนาค่ะ
ครับผมจะสังเกตเห็นว่าจุดเด่นเนี่ยเขาจะเน้นไปที่การปฏิบัติจริงนะครับ ซึ่งกลุ่มงานนี้ที่แยกออกมาเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาบุคลากรอย่าง 100% นะครับ และจุดเด่นที่เขาแบ่งออกมาเนี่ยจะ อยู่ที่การทำงานนะครับ ในแต่ละวันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คือการพัฒนาจริงๆ ซึ่ง 10% ที่เขาเหลือทิ้งไว้คือในเรื่องของการอบรมนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากยุคสมัยก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับจุดที่ควรพัฒนาที่เราเห็นนะครับก็คือ ควรจะมีการพัฒนาบุคลากรนะครับให้มีทักษะที่สอดคล้องกับความต้องการของสถานศึกษานะครับว่า สถานศึกษานี้ต้องการบุคลากรแบบไหนนะครับเขตก็ต้องมีการพัฒนาครูให้ตรงจุดนะครับโอเคครับสำหรับกลุ่มงานถัดไปนะครับกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาครับนำโดยนายวสันต์ปัญญานะครับจุดเด่นของการบริหารงานกลุ่มงานนี้ว่ายังไงครับคุณสตางค์ครับ
ค่ะในกลุ่มงานนี้นะคะก็มีโมเดลที่ชื่อว่า Global Model นะคะสู่คุณภาพที่ยั่งยืนนะคะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนนะคะสถานศึกษาแล้วก็ครูนะคะโดยขับเคลื่อนโดย G ตัวแรกนะคะก็คือ Grow นะคะการ กำหนดเป้าหมาย การนิเทศร่วมกันนะคะส่วนตัวที่2นะคะ R Reality นะคะก็คือศึกษาสภาพปัจจุบันนะคะว่าตอนนี้สถานศึกษามีความต้องการอย่างไรนะคะ3ก็คือ Option นะคะก็คือการกำหนดรูปแบบวิธีการนวัตกรรมในการนิเทศนะคะ4นะคะ W ก็คือ View นะคะการวางแผนนะคะที่ เพื่อ พัฒนาคุณภาพตามรูปแบบที่เราได้กำหนดไว้นะคะแล้วก็5ก็คือ execution นะคะก็คือการดำเนินการตามแผนที่กำหนดไว้นะคะอย่างมุ่งมั่นแล้วก็จริงจังด้วยนะคะและสุดท้ายก็คือ
นะครับ
review นะคะก็คือการตรวจสอบนะคะทบทวนประเมินผลค่ะ
นี่คือจุดเด่นนะครับของกลุ่มงานนี้นะครับสำหรับจุดที่เราเห็นว่าควรจะมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับคือ จากการที่เราไปศึกษามาเนี่ยเราพบว่า หลายๆโรงเรียนนะครับรับนโยบายการนิเทศติดตามมาจากเขตนะครับแต่ขาดการเขาเรียกว่าอะไรครับขาดการนำไปใช้จริงๆนะครับซึ่งจะทำให้มีปัญหาจริงๆครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบางโรงเรียนเนี่ยนำไปใช้แล้วแต่ดันใช้ผิดวัตถุประสงค์อีกนะครับมันจะทำให้คือจริงๆวัตถุประสงค์ของการนิเทศเนี่ยคือการ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
คุยกันถึงปัญหาในแต่ละ การจัดการเรียนการสอนว่ามีปัญหาอย่างไรแล้วเราควรจะพัฒนาอย่างไรแต่บางโรงเรียนนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาพอนำไปปุ๊บมีปัญหาใช้เป็นเรื่องของการตัดสินมากกว่าว่าโอ้คุณนี่คุณทำผิดนะ แล้วก็ไม่ได้ให้คำแนะนำที่นำไปสู่การพัฒนานะครับจึงทำให้ครูอาจจะขาดขวัญกำลังใจนะครับส่งผล่เสียไปนะครับนี่ก็คือข้อคิดเห็นสำหรับกลุ่มงานนิเทศที่เราได้
ค่ะ ใช ค่ะ ศึก
สังเคราะห์กันมานะครับครับสำหรับกลุ่มงานถัดไปคือกลุ่มงาน กลุ่มกฎหมายและคดีนะครับสำหรับกลุ่มนี้เนี่ยกำลังทางสพปชร1เนี่ยกำลังได้ จัดตั้งขึ้นมาเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะครับเป็นกลุ่มงานใหม่นะครับซึ่งนำโดยว่าที่ร้อยตรีพิมลชัยนะครับจารุสารท่านนี้ก็เป็นนักกฎหมายนะครับ ซึ่งจุดเด่นของการบริหารงานครับคุณสตางค์ครับ
ค่ะสำหรับจุดเด่นในการบริหารงานนะคะก็คือมีนวัตกรรมนะคะที่ชื่อว่า Good Model ค่ะ Good Model เนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัว G นะคะ G ก็คือ Gut นะคะที่หมายถึงความกล้าหาญนะคะ คือจะต้องมีความกล้าหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องตามกฎหมายนะคะอันที่2ก็คือ Omniscience นะคะก็คือความรอบรู้นะคะรอบรู้ในเรื่องของกฎหมายค่ะ ต่อไปก็คือ O นะคะ Objective นะคะก็คือต้องรู้ว่าการปฏิบัติ เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสแล้วก็ยุติธรรมค่ะ D นะคะ Difference นะคะก็คือการกำหนดวิธีการมาตรฐาน มาตรการ ดำเนินการทางวินัยนะคะโดยคำนึงถึงสิทธิอันชอบธรรมในการ ปกป้องตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินทางกฎหมายด้วยค่ะ
ครับสำหรับจุดที่เรามองว่าควรพัฒนานะครับ ซึ่งเอาจริงๆในเรื่องของกฎหมายนี่มันจะเยอะมากใช่ไหมครับมันจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นคิดว่า ควรพัฒนาในเรื่องของการที่ทำให้บุคลากรและก็คุณครูนะครับ ได้มีความเข้าใจในด้านกฎหมายแต่ละตัวว่าทำอย่างไรถูกอย่างไรผิดนะครับ ประมาณนี้เนาะครับผมสำหรับกลุ่มงานถัดไปนะครับ หรือก็คือหน่วยตรวจสอบภายในนะครับ หน่วยตรวจสอบภายในเนี่ยนำโดยนางชลาลักษณ์เสาสุวรรณนะครับ เป็นผอ.ของหน่วยงานนี้นะครับสำหรับจุดเด่นนะครับครูสตางค์ครับ
โอ้สำหรับจุดเด่นในกลุ่มงานนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรม ผลงานชิ้นโบแดงนะคะของสปปชร1เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่านวัตกรรมของกลุ่มงานนี้นะคะได้ไปชนะนะคะในการ ประกวดนะคะรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอาวอร์ดปีการศึกษา
ครับ
2562 นะคะ
ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะเหรียญทองชนะเลิศนะคะประเภทวิชาการนะคะซึ่งโมเดลตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Strong Model นะคะ Strong Model ตัวนี้ S ก็ย่อมาจาก Standard and Ethic Auditing นะคะก็คือการปฏิบัติงานตามมาตรฐานแล้วก็จริยธรรมการตรวจสอบนะคะส่วน T นะคะ Transparency นะคะก็คือการปฏิบัติงานด้วยความโปร่งใสนะคะป้องกัน การประพฤติมิชอบหรือทุจริตลดความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นนะคะ R นะคะ Risk Assessment and Risk Analysis นะคะก็คือการประเมินความเสี่ยงและการวิเคราะห์ความเสี่ยงขององค์กรค่ะ O Organization Development นะคะก็คือการพัฒนาองค์กรให้บรรลุเป้าหมาย ได้อย่างยั่งยืนนะคะ N Network Internet Audit นะคะก็คือการสร้างเครือข่ายของการตรวจสอบภายในนะคะ G Good Governance นะคะก็คือการปฏิบัติงานและสร้างความตระหนัก ให้กับหน่วยรับตรวจนะคะให้มีการปฏิบัติงานตามหลักธรรมาภิบาลนั่นเองค่ะ
ครับจากที่เห็นจุดเด่นส่วนใหญ่ของ Strong Model นะครับก็คือว่าเขาจะเน้นไปที่เรื่องของการตรวจสอบภายในที่เข้มข้นนะครับแข็งแกร่งนะครับ
มากเลยนะคะ ใช่ค่ะ
จน โมเดลนี้ได้รับรางวัลใช่ไหมครับผ่ม
ใช ค่ะได้รับ
นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นมากเลยนะครับจุดเด่นมากเพิ่งได้รับรางวัลปีที่แล้วนี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับจุดที่ควรพัฒนาที่พวกเราได้ไปสังเคราะห์กันมานะครับ มองว่าในเรื่องของตรวจสอบภายในเนี่ยมันไม่ได้ตรวจสอบแค่การเงินเนาะมันตรวจสอบหลายๆเรื่องเลยนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นหน่วยตรวจสอบภายในเนี่ยด้วยความที่มีเวลาจำกัดที่จริงในหลักการคือเขาต้องตรวจสอบทุกปีใช่ไหมครับ โดยโรงเรียนภายในสปปชร1เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด102โรงเรียนนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากภายใน1ปีที่จะเดินทางไปตรวจสอบนะครับด้วยบุคลากรที่มีเพียง2ท่านฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่ามันควรจะมีมากกว่านี้นะครับเพื่อให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มหน่วยงานนี้มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ผ่านไปใน9กลุ่ม กับ
และ
1หน่วยงานนะครับสำหรับกลุ่มถัดไปนะครับจะเป็นกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะครับซึ่งนำโดยท่านผอ.มาลินีนันตรัตน์นะครับสำหรับจุดเด่นที่เราได้ไปวิเคราะห์กันมาครับเป็นไงครับคุณสตังค์ครับ
ค่ะสำหรับจุดเด่นในการบริหารงานในด้านนี้นะคะก็จะเห็นว่าการปฏิบัติงานของท่านเนี่ย ได้รับการยอมรับจากสังคมนะคะโดยได้รับรางวัลต่างๆนะคะในระดับประเทศเลยนะคะโดย รางวัลที่ได้มาเนี่ยก็เกิดจากนวัตกรรมที่ชื่อว่า 3S Model นะคะหรือว่า Safety Model นะคะโดย Safety Model เนี่ยมีองค์ประกอบก็คือ S นะคะ Strategy นะคะการกำหนดกลยุทธ์ ยุทธศาสตร์นะคะแล้วก็ A Analytical นะคะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลการดำเนินงานนะคะ F Follow up นะคะก็คือมีการติดตามให้คำแนะนำคำปรึกษาค่ะ E Ethics นะคะก็คือส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมค่ะ T Teamwork นะคะการทำงานเป็นทีมและ S นะคะ Yield นะคะก็คือผลผลิตแล้วก็ผลลัพธ์ค่ะ
ครับผมจากที่ครูสตังได้สรุปมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า จุดเด่นของกลุ่มนะครับส่งเสริมการจัดการศึกษาจะอยู่ที่การนำระบบ 3S เข้ามาใช้นะครับซึ่งจะเป็นระบบที่ ได้นำข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่างๆของนักเรียนนะครับรวมถึงผู้ปกครองมาสรุปไว้ในที่เดียวซึ่งจะช่วยให้สะดวกสบายและทันสมัยมากขึ้นนะครับ ซึ่งมาถึงจุดที่เรามองว่าน่าจะพัฒนาได้อีกนะครับซึ่งมันดีอยู่แล้วแหละแต่จุดนี้น่าจะพัฒนาได้อีกคือจุดเนื่องจากที่เรา ทางสำนักงานเขตเนี่ยหรือกลุ่มเนี้ยได้ใช้ ระบบ 3S นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งจะเกิด
ใช่ค่ะ
ปัญหาในด้านที่โรงเรียนบางโรงยังขาดการประสิทธิภาพในการใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเสถียรภาพมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับควรจะเข้ามาช่วย แก้ไขใช่ไหมครับแก้ไขในด้านนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งถ้าทุกโรงเรียนภายในสังกัดสปปชร1เนี่ยจัดทำได้ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับ ในภาพรวมครับเป็นยังไงครับ
ก็ในเรื่องของระบบการบริหารนะคะก็ถือว่าเป็นองค์กรที่มีคุณภาพมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การบริหารงานบุคคลการบริหาร ในเรื่องของกลุ่มแผนและนโยบายนะคะหรือว่าล่าสุดก็คือเป็นหน่วย การตรวจสอบภายในนะคะหน่วยตรวจสอบภายในที่แบบได้รับรางวัลแล้วก็ได้เห็นศักยภาพของผู้บริหารใน สำนักงานก็ รู้สึกได้ถึงว่า ท่านผู้อำนวยการเขตนะคะมีวิสัยทัศน์ที่ กว้างไกลนะคะแล้วก็มีนวัตกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการของสังคมในปัจจุบันนะคะ รวมถึง ท่านยังได้สอดแทรกในเรื่องของหลักนิติธรรมนะคะในการบริหารงานว่าเราจะต้องมีความโปร่งใสนะเราจะต้องยึดหลักความยุติธรรมในการบริหารงานนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้อำนวยการเขตได้เน้นย้ำให้กับ บุคลากรในหน่วยงานได้ตระหนักนะคะ
ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับสำนักงานเขตประถมศึกษาเชียงรายเขต1นะครับที่ได้ให้พวกเรานะครับนักศึกษาราชภัฏเชียงรายได้มาฝึกประสบการณ์นะครับได้มาเห็นกระบวนการทำงานจริงๆนะครับสุดท้ายนี้ถ้ามีเรื่องผิดพลาดประการใดทางเรานะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ